แล้วกับเพลงคิวนะฮะแต่ถามถึงการทำงานอัลบั้มบ้างดีกว่าเพราะตอนนี้เห็นบอกว่าอัลบั้มที่แล้วเนี่ยมันก็เหมือนแบบเสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว
ครับผม ครับผม ใช่แล้วครับผมตอนนี้เรากำลังอัดเพลงใหม่กันอยู่
อ๋อจริงเหรอ
ใช่แล้วครับผมใกล้เสร็จแล้วครับ ควรจะได้ออกมาเจอกันเร็วๆนี้
ว้าว ว้าว แล้วเพลงอัลบั้มใหม่มันจะออกแนวไหนยังไงครับ
ก็จะเป็นแนวเต้นเหมือนเดิมนะครับผมก็จะสนุกสนานกว่า
ครับ
Heartbeat นิดหนึ่ง นะครับผมก็จะได้เต้น กันนิดหนึ่งนะ
คนน่ารักทำอะไรก็น่ารักเนาะ พอพี่แป้ทำดิ ดูดิ มันคนละเรื่องเลยอะ อะไร อะไร อะไร
น่ากลัว
น่ากลัวขอบคุณว่าเอางี้ดีกว่าอยากฟังเพลงอัลบั้มใหม่จากพี่คุณไหม อยากเปล่า คือมันยังไม่เสร็จแน่นอนแต่แบบแอบร้องสักท่อนสองท่อนอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับคุณนะ อยากฟังเปล่า เฮ้ยอยากฟังก็ส่งเสียงมาหน่อยดิ โอ้ยวันนั้นต้องดังดังดัง
เอาจริงเหรอพี่
โอ้สักหน่อยพี่เป้ในฐานะพี่เป้เป็นดีเจพี่เป้ก็อยากจะฟังว่าชุดใหม่มันเป็นยังไง
ถ้าคุณเจอพาก็โทรมาว่าคุณทำยังไง
ก็ไปคุยกับแม่ <laughs> ให้คุยกับแม่พี่เป้ไม่รับผิดชอบพี่เป้เป็นคนไร้ความรับผิดชอบอยู่แล้ว
เอาคำเดียวพอเอาคำเดียวนะ เอาคำเดียวนะ
คำเดียวมันจะรู้เรื่องเหรอ
เอาสองคำ
อ่ะสองคำ
Gonna be okay ห้าคำนะพี่
ห้าครับ
ห้าแล้วแถมให้แล้ว
ก็จะบินนะเต้ อ๋อเขาร้องอย่างนี้เหรอก็จะบินนะเต้ คุณจะบินไปไหนเหรอ <laughs> มันเป็นเพลงอะไรชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ยังบอกไม่ได้
อ๋อเหรอความลับหมดเลยเหรอ
เป็นความลับอยู่
เออ
นะ
นี่เพื่อพวกเราเลย ทำไม พี่ คุณถอดหมวก ว่าเดี๋ยวนะพี่เป้ขอออกตัวนะถ้าให้พี่คุณถอดหมวกหัวมันจะรีบมาก
ใช่แล้ว
เพราะว่าข้างในนี่มันชุ่มไปด้วยเหงื่อ
ใช่แล้ว
สงสารพี่คุณก็เหอะ ว่า
พอใจยังครับพอใจยัง
น้องๆครับน้องๆทำไมมักน้อยจังเลยอ่ะถอดทั้งทีถอดแค่หมวกเหรอ ถอดทั้งทีถอดแค่หมวกเหรอ ให้ถอดอย่างอื่นไหม เอาเปล่า ถอดอะไรดี อะไรนะ ถอดเข็มขัด ดี ไม่แต่ล่าสุดรู้สึกไหมว่าพี่คูณหุ่น firm ขึ้นว่าไหม body นี่กล้ามเป็นมัดๆเลยโอ้โหนี่ล่ำๆเลยนะ ตึงเปี้ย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 เลยอยากเห็นซิกแพคพี่คูณเปล่า ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน พี่ เฮ้ยจับท้องแล้วเราจับท้องเสียมาเสียมาจับท้องแล้วเสียมาเสียมาจับแล้วจับแล้วเสียมา เสียอย่าหยุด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  อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดเสีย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  เสีย เสีย อย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุด
ยังอยู่ในขั้นตอนการสร้างอยู่ครับ ยังสร้างไม่เสร็จ
เฮ้ยแต่พี่แม่ว่า firm นะ firm นะ เอาเสียเสีย เสีย
เอานิดเดียวนะแป๊บเดียวนะ ยังไม่มีจริงๆอ่ะทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อ ทางโน้นอ่ะทางโน้นเป็นลมหมดแล้ว ทางนี้ไม่เห็นครับคุณครับทางนี้ไม่เห็นครับ เฮ้ยกลับไปคราวนี้พี่เป้ว่าคุณโดนอ่วมแน่เลย เสียงมาดิพวกเรา ไว้ที่สุดแล้ว พวกเราครับไม่รักคนนี้จะไปรักใครรักใคร รักใคร ส่งเสียงดังให้กับผู้ชายคนนี้แล้ว ที่สุดแล้ว โชว์กล้ามไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เต้นโชว์เลยดีกว่า
โอเคครับ
ได้แล้วนะและนี่คืออีกหนึ่งโชว์นะจาก nichkhun